ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนที่รัก ผมเซลหนัง อยู่ในเฟซแล้วครับเพื่อนยังอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ติดตามหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สักครู่หนึ่งนะ วันนี้เซลหนังถอดเสื้อเลย นี่เพื่อนผมครับ ชื่อยงครับ เฮียยง ชื่อจริงของเขาคือคุณสมพรคูหาทองสำริดครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องหลวงพ่อสนิทต่ออีกตอนหนึ่ง แล้วก็ตามไปด้วยเรื่องอาจารย์ตุ๋ยอัตตทันโตแห่งวัดลำบัวลอยไอ้ไม่ใช่ขอโทษครับวัดอนงคารามครับ สักครู่นะครับขอให้เพื่อนติดตามมา สักสักสักนิดนึง อ้าว ขอโทษครับอ๋อ นี่เพื่อนรักผมครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียยงครับเฮียยง
ครับ
สักครู่นะครับ ติดตามเซลหนังอยู่หรือเปล่าครับขอไลค์ เยอะๆครับ ตอนนี้เซลหนังอยู่บ้านเพื่อนนะอยู่บ้านยง
ยงสำลิดครับ
โอ้โห เห็นเซลหนังสักยันต์ขนาดนี้
<laughs>
เจ๋งเจ๋งเจ๋งไหมครับเจ๋งเพื่อนยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อย เพื่อนครับวันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่อง หลวงพ่อสนิทยะเสนโลวัดลำบัวลอย แล้วก็เรื่องเรื่องของอาจารย์ตุ๋ยอัตทันโตวัดอนงคาราม ซึ่งผมเป็นลูกศิษย์ เฮียยงแกก็เป็นลูกศิษย์เพื่อนผมคนหนึ่งนะโดนยิง ที่ตลาดพาหุรัดครับ ด้วยปืนลูกซองล้มล้มทั้งยืนครับเพื่อน ลูกกระสุนนี่ไม่ได้ระคายผิวแม้แต่นัดเดียวฮะ เคยลงหนังสือพิมพ์ด้วย สักครู่นะครับสักครู่นะครับรอเพื่อนเข้ามาสัก เอ่อสักร้อยคนเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเลยครับเดี๋ยวเล่าเลย ยงทักทายเพื่อนหน่อย
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆของเสียวัดหนังนะครับ
บอกเลยยงชื่ออะไรครับ
ผมยงนะครับ
ครับ
ยงสมพรคูหาทองสำลิดเพื่อนเสียวัดหนังนะครับ
ครับเป็นเพื่อนรักผมตั้งแต่ สามสิบปีถึงยัง
ก็คงจะมีประมาณนั้นนะครับสามสิบกว่าปี
ครับ สามสิบปี
ตั้งแต่เรารู้จักกันตั้งแต่สมัยไปหาอาจารย์ตุ๋ยด้วยกัน
ครับไปหาอาจารย์ตุ๋ยวัดหนองราม
เราไปพบกันที่ วัดอนงคาราม เป็นลูกศิษย์อาจารย์ตุ๋ยด้วยกันไปสักน้ำมันกับอาจารย์ตุ๋ย ก็รู้จักกันตั้งแต่นั้นมาก็คบกันหากันมาตลอด แล้วก็ต่อเนื่องด้วย เอ่อไปหาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยด้วยกัน
ครับเฮียยงเล่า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 ต่อเลยครับสักพักหนึ่ง
ก็เราก็เคยไปหาหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยด้วยกันตั้งแต่แรก เดินทางกันด้วยความยากลำบากมากสมัยก่อนสามสิบกว่าปีประมาณสามสิบกว่าปีก่อน ก็เดินทางด้วยทางรถไฟ เราไปนัดพบกันที่หัวลำโพง
แล้วไปลงที่สถานีไหนครับเฮียยง
สถานีหนองน้ำขาว
โห เฮียยงรู้ว่าว่าเราเดินไปกี่กิโลเนี่ย
แล้ว ก็เดินไปลงจากสถานีก็เดินเข้าวัดอีกประมาณห้ากิโล
โอ้ หิวน้ำแทบตาย
หิวน้ำไม่ว่าช่วงนั้นไปออกแต่เช้าไม่ได้ทานอะไรกันเลย ไปขอข้าววัดหลวงพ่อสนิทกำลังฉันเช้าอยู่พอดีหลวงพ่อบอกอ้าวลูกศิษย์มาหา
กิน
ต่อเลยกินข้าวกัน
กินข้าวหลวงพ่อเนี่ยนะถึงได้เฮงได้รวย
ครับก็ตั้งแต่บุกเบิกไปหาหลวงพ่อมาก็ ไปหาหลวงพ่อด้วยกันบ่อยมากตั้งแต่เดินทางไม่สะดวกจนกระทั่งมีรถไปกันเอง
ครับ สุดยอดจริงๆครับเฮียยงวันนี้ตกลงเราเราจะเริ่มเรื่องอาจารย์ตุ๋ยก่อนหรือจะเริ่มเรื่องหลวงพ่อสนิทก่อนดี
ก็แล้วแต่ครับอาจารย์ตุ๋ยก็ได้ครับอาจารย์ตุ๋ย แก
ครับ
สร้างเหรียญรุ่นแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียยงอาจารย์ตุ๋ยอัตตทันโตวะแห่งวัดอนงคารามเนี่ยนะ
ครับ
แกเป็นอาจารย์สักยันต์
สักน้ำมันนะ
สักน้ำมันครับสักน้ำมัน
สักน้ำมันอ่า
แกเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อุไรมนตรีกุล
ลูกศิษย์อาจารย์อุไรแล้วก็ยังมีเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทียน
อ่า หลวงปู่ทอหลวงหลวงปู่เทียนใช่ครับปู่เทียน
หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ครับ
ถูกต้องครับ อาจารย์ตุ๋ยนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อุทัยอุไรมนตรีกุลที่อยู่แถวเจริญภาค เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์
ครับ
ใช่ครับผมเคยไปคุยอาจารย์ตุ๋ยถึงถึงเรื่องที่ว่า หลวงพ่อละมูล
อ๋อหลวงพ่อละมูลก็เป็นลูกศิษย์ของ
หลวงพ่อละมูลก็เป็นเป็นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทียนเหมือนกัน
ลูกศิษย์หลวงปู่เทียนที
หลวงหลวงปู่เทียนเคยเอ่อเคยคุยกับอาจารย์ตุ๋ยหรืออาจารย์ตุ๋ยก็เคยคุยกับผมบอกว่า อาจารย์ละมูลก็เคยคุยบอกว่า พี่ตุ๋ยเนี่ยได้จากได้คาถาจากเอ่อได้วิชาอาคมจากหลวงพ่อหลวงปู่เทียนเนี่ยมากมากมากกว่าท่านอีกมากมากกว่าเอ่อ หลวงพ่อละมูลอีกใช่ไหมครับ
ก็เวลาท่านยาเมตตาประสิทธิ์ประสาทของวัตถุมงคลให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านจะเอ่ยถึงอาจารย์ท่านก่อนคืออาจารย์หลวงปู่เทียนแล้วก
ครับ
็
อาจารย์อุไร
อาจารย์อุไรท่านจะต้องเอ่ยสองชื่อท่านอาจารย์นี้ก่อน แล้วก็ค่อยประสิทธิ์ประสาทให้ลูกศิษย์ลูกหา
อาจารย์ตุ๋ยเก่งไหมครับในสายตาของเฮียยง
ก็ท่านสักน้ำมันก็เรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาย่านฝั่งธนนี่ก็เรียกว่าถ้าถ้าคนรุ่นเก่าถ้าจะเป็นเอ่ออู่รถเมล์สายหกแกจะรู้จักดีเพราะเป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมาก
ผม ผมเชื่อว่าในพศสองพันห้าร้อยสิบเออผมก็เป็นวัยรุ่นพร้อมพร้อมพร้อมเฮียยง
ยี่สิบสิบแปดถึงยี่สิบ
สิบสิบต้นต้น นะอาจารย์ตุ๋ยก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องสักยันต์
ครับ
ในเรื่องด้านด้านของกบัญชาตรี ใช่ไหมครับ
ครับ
เก่งมากนะครับอาจารย์ตุ๋ย
ก็เรื่องประสบการณ์เรื่องสักน้ำมันนี่ถ้าคนย่าน เอ่อฝั่งธนบางขุนเทียนแกจะรู้จักดีเคยไปปลุกเสกวัดสารคืน ลูกศิษย์ลูกหาเห็นแล้วตกใจ ถามว่าเป็นอาจารย์เป็นท่านเป็นอาจารย์อยู่วัดไหนเป็นหลวงพ่ออยู่วัดไหนก็มีคนบอกว่าเอออยู่วัดอนงคารามแต่ท่านก็เป็นพระเอ่อลูกวัดนะครับไม่ใช่เป็นเจ้าวาดแต่วันที่ลงน้ำมัน
ครับ
เออแกยังมีบูชาครูด้วย เอ่อดอกไม้
ตอนตอนตอนที่ตอนที่เฮียยงไปลงลงน้ำมันกับท่านนะครับ
ครับ
เฮียยงโดนลองหรือเปล่าครับ
เอ่อถ้าท่านสักยันต์เสร็จลงน้ำมันเสร็จอะไรเสร็จท่านจะเงื้อด้วยอีดาบ
ซามูไรป่ะ
เชาะ ดาบซามูไรยาวมากเลยครับชะฉับสับทันทีเลยครับหน้าท้องสามที
แล้วมีดโกนนะครับไม่
มีดโกนก็แกจะเอาแบบไขว้นิ้วนะฮะแบบว่า ถ้าพวกช่างโกนหนวดแกจะรู้ดีว่านี่มีดมีดโกนหนวดอย่างนั้นนะฮะแกหลวงพ่อแกจะไขว้นิ้วอยู่แล้วก็กรีดลงไปที่หน้าอก เห็นเป็นรอยกรีดเป็นแผลเข้าไปเลยนะแต่เวลา ท่านวางมือเสร็จก็ลูบด้วยน้ำมัน ที่ท่านลงเอาไว้นั่นปรากฏว่าไม่มียะไม่ไม่ไม่มีรอยเข้าเลยเป็นแค่ยางบอลเท่านั้นเอง
เฮียยงเสียวไหมครับ
โอ้โหตอนนั้นก็ ประสบการณ์จากที่ว่าเคยลงน้ำมันมาเป็นอาจารย์ตุ๋ยถือว่าเป็นองค์แรกที่ลงให้ผม ก็เรียกว่าตอนนั้นก็รู้สึกกลัวแล้วครับ <laughs> แต่ก็พอเห็นแล้วว่าไม่เป็นไรก็ถือว่านับถือท่านมากเลย
ดีครับในเมื่อเฮียยงเล่ามาขนาดนี้ละ ผมก็จะเล่าประสบการณ์นิดนึงขอขอเสริมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง เพื่อนผมครับชื่ออู๋บ้านอยู่ใกล้อยู่หลังบ้านชนกัน แกโดนยิงนะครับโดนยิง วันนั้นแกโดนยิงด้วยปืนลูกซองที่ตลาดพาหุรัดครับ เซลหนังพูดคำใดคำนั้นถ้าโกหกขอให้ฟ้าผ่าตาย แกยงไม่ยงฟังผมนะ
ครับ
อู๋เนี่ยโดนยิงที่ตลาดพาหุรัดครับด้วยปืนลูกซอง
อือฮึ
ล้มทั้งยืนครับห่างสามเก้าไม่มีเข้าแล้วครับ วันนั้นแต่จะจะบอกว่าหลวงพ่อตุ๋ยองค์เดียวก็ไม่ได้วันนั้นแกพกอยู่สองอย่าง
อ๋อ
คือเอ่อจระเข้โทนของพระเสด็จวรมลอย
อืม
นะแล้วก็เหรียญอาจารย์ตุ๋ยรุ่นสองพันสิบแปดซึ่งซึ่งเป็นเหรียญเหรียญรุ่นเหมือนของท่าน
รุ่นเหมือนรุ่นแรกฮะสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับผม แล้วก็มีสักยันต์ด้วยเพราะฉะนั้นสองหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อสองนี้ทิ้งไม่ได้นะครับ ว่าว่าใครดีใครเหนียวกว่ากัน
ครับ
นะ ท่านแน่แน่นอนแล้วสององค์นี้ ครับผม
แต่อาจารย์ตุ๋ยแกก็ยังเคยเอ่ยปากถึงหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแกว่าเอ่อวิชาอาคมท่านไม่เบา ก็บอกว่ามีอะไรก็ให้ไปหา หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ท่าน แน่มาก
เก่งครับ เหนือคำบรรยายนะ
ครับก็เรียกว่าถ้าคนมีประสบการณ์หรือว่าเคยไปกราบ พบท่านก็จะรู้ว่าท่านเป็นคนเอ่อเป็นเกจิอาจารย์ที่ว่าน่านับถือมาก
ครับ ในฐานะที่เฮียยงกับผมนี่ก็ ไปเคยไปหาอาจารย์ตุ๋ยวัดนครรามเนี่ยอยากทราบว่าเหรียญรุ่นแรกของอาจารย์ตุ๋ยเนี่ยสร้างในปีพศไหนครับ
เอ่อรุ่นแรกจริงๆมันจะเป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ
ครับผม
จะสร้างประมาณปีสองพันห้าร้อยเก้า
อ๋อแล้วครับ
เอ่อเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ
อัปปาก้าอ๋อจำนวนสร้างเยอะไหมครับ
อัลปาก้าครับ ก็คิดว่าประมาณพันเหรียญนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีรุ่นสองต่อพิมพ์พระพุทธเหมือนกันข้างหลังก็เป็นยันแบบเดียวกันแปดทิศ
อ๋อ แล้วแล้วมีมีเนื้ออะไรบ้างครับ
รุ่นสองจะมีทั้งเนื้อเงินและก็เนื้ออัลปาก้าครับ
ผมผมเคยคุยกับอาจารย์ตุ๋ยอัตสันโตวัดอนงคารามท่านบอกว่าร้อยสมัยก่อนร้อยเอกนั้นอะไรวะเดี๋ยวผมผม อืม ไม่อยากนึกละเดี๋ยวเดี๋ยวคุยยงต่อแล้วกัน
ครับ
ณรงค์เดชนันทโพธิเดช
อ่าฮะ
ครับนายนายทหารสมัยก่อนไปโดนปืนมานะครับไม่ได้กินแล้วครับนี่ผมเล่าเล่าเรื่องจริงอาจารย์ตุ๋ยเล่าให้ผมฟังจริงๆจากจากปากท่านครับ
อ๋อ
ครับเฮียยงเล่าเล่าประสบการณ์ต่อเลยครับว่าจะมีประสบการณ์อะไรกับเรื่องอาจารย์ตุ๋ยอีก
ก็อาจารย์ตุ๋ยนี่ก็เรียกว่าท่านก็อย่าดังเรื่องทางอยู่ยงคงกระพัน แต่ถ้าลงเป็นหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยก็ดีครบทุกทาง
ขอบคุณนะครับ
อย่าออกไปทางเมตตา แล้วก็เรื่องแคล้วคลาดคงกระพันนี่ก็เชื่อถือได้ แต่หลวงพ่อสนิทแกหลวงพ่อตุ๋ยอาจารย์ตุ๋ยแกอย่าบอกว่าเออ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยมีดี พวกผมก็เลยไปกราบ ไปกราบหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยด้วยกัน ก็ที่อย่างที่เล่าอยู่ข้างต้นที่ว่าเราเดินทางด้วยทางรถไฟไปกันไปก่อน
ครั้งหนึ่งเคยไปลงสถานีอะไร เดี๋ยว มันมัน ที่เรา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 เดินทางไปด้วยกันยกเฮียยงครับ
อ่า
ไม่ไม่ใช่สถานีรถไฟนะ ออกไป โอ้โหมันมันมันยี่สิบกว่าปีแล้วบางทีมันก็จำยากนะ
ก็น่าจะเป็นหัวลำโพงนะครับแค่คิดว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่เราไปถึงใกล้ๆวัดท่านอันนั้นก็เดินอีกสี่กิโล
ก็
โอ้แต่มันจำไม่ได้จริงๆนะ
อ่ามันหลายปีแล้วครับ
ไม่เป็นไรเพื่อนๆผมจำไม่ได้ก็ไม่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 ได้โกรธนะครับ เพื่อนยังดูอยู่เปล่า อ่ะไม่ดูก็ อ่ะ stop stop
ครับ
<laughs> ยังดูอยู่ผมไม่โม้แต่ว่าผมจะเล่าเรื่องพอสนิทยัดสินโอลำลอย ดูอยู่หรือเปล่าครับ อยากไม่อยากฟังละมั้ง
<laughs> ครับ
ครับ ผมจะอ่านชื่อนะครับใครที่ยังตามอยู่ถ้าไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอ่อคุณบาสคล้ายสวรรณ ครับครับ เจมส์สุราชบาพืชผล โอ้บาพืชผมเคยเคยมา กินเหล้าผมเล่าที่บ้านเนี่ยจำได้จำได้จำได้มดท่าเรือ ภูดิตสวัสดีครับพี่พี่ภูครับ วันนี้ผมก็ตุยตุยหน่อยหน่อย <laughs> วันนี้รู้สึกว่าช้าๆไปหน่อย
อ่าให้เสียเล่าต่อเลยก็แล้วกันเรื่องประสบการณ์กับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
วันนั้นจะเล่าเรื่องยิงจระเข้
อ๋อ
วันนี้วันนี้เรียกเสือชาญดันไม่มาเสือชาญไม่ว่าง
ครับ
พ่อเสือชาญนี่เป็นสารวัตรอยู่ที่ราชบุรณะ เดี๋ยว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 จะ วันนี้รู้สึกอืดๆหน่อย บ้านขาย วันนี้วันนี้ผมแม่งเดอะ โอเคแค่นั้นก่อนนะ